ท่านผู้ชมครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจัดโครงการฝึกอบรม ศิลปะการทำผ้าพิมพ์ลายดอกรักราชกัญญารุ่นที่ 2 สร้างงานสร้างรายได้ช่วยเหลือประชาชนครับ
นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้ให้ความสำคัญกับนโยบายของรัฐบาล ในเรื่องของการเสริมสร้างกระบวนการสร้างอาชีพ สร้างงานที่มีคุณภาพและมีรายได้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงาน ในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรี ให้มีช่องทางในการประกอบอาชีพ มีรายได้ ประกอบกับในปีงบประมาณ 2566 ได้จัดทำโครงการฝึกอบรมศิลปะการทำผ้าพิมพ์ลายดอกรักราชกัญญา และได้รับการตอบรับจากประชาชนที่สนใจเป็นอย่างดี จากความต้องการของประชาชนจำนวนมาก ทำให้สามารถต่อยอดในการประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคง โดยการส่งเสริมสวมใส่ผ้าไทย เป็นการสนองพระราโชบาย ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ให้มีงานทำมีรายได้เพิ่มขึ้น และในปีงบประมาณ 2567 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมศิลปะการทำผ้าพิมพ์ลายดอกรักราชกัญญา รุ่นที่ 2 ขึ้น
ในปัจจุบันจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยในการรวมกลุ่มนะครับหรือว่าคนที่มีความสนใจในการที่จะทำผ้าพิมพ์ลายหรือบาติกหรือต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีมาเป็นจำนวนพอสมควรนะครับนั้นผ้าพิมพ์การที่จะเรียนรู้ในการทำผ้าพิมพ์ลายดอกรักราชกัญญาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งลายที่ขณะนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับนั้นเมื่อเขาได้เรียนรู้แล้วเนี่ยก็สามารถไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เป็นการ เสริมเพิ่มเติมรายได้ให้กับตัวเองให้กับครัวเรือนหรือว่าให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของตัวเองได้อีกด้วย
สำหรับผ้าพิมพ์ลายดอกรักราชกัญญา เป็นลายผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงศึกษาค้นคว้าผ้าลวดลายโบราณจากทุกภูมิภาคของประเทศ ทรงนำมาออกแบบผสมผสานกับลายดอกรักที่สื่อถึงความรักและกำลังใจและสร้างสรรค์ขึ้นเป็นผ้าลายดอกรักราชกัญญา พระราชทานเป็นของขวัญแก่ช่างทอผ้า ทุกกลุ่มทุกเทคนิค เยาวชนคนรุ่นใหม่ และชาวไทยทุกคนที่มุ่งมั่นสืบสานและต่อยอดภูมิปัญญา และงานหัตถศิลป์พื้นถิ่น ให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน โครงการฝึกอบรมศิลปะ การทำผ้าพิมพ์ลายดอกรักราชกัญญารุ่นที่ 2 จัดขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของประชาชน หากประชาชนได้รับการเรียนรู้ พัฒนา โดยใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม และวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น ผนวกกับความคิดสร้างสรรค์ และความต้องการของผู้บริโภค ย่อมก่อให้เกิดการประกอบธุรกิจขนาดย่อม และขยายผลสู่การรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนต่อไป โดยโครงการฝึกอบรมนี้จัดขึ้นเป็นระยะเวลา 5 วัน ซึ่งภายในโครงการประกอบไปด้วย การบรรยายและการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ โดยวิทยากรเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาสตรีและครอบครัว จังหวัดชลบุรี มีประชาชนสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 160 คน ณ ห้องประชุมแก้วเจ้าจอม และห้องเฟื่องฟ้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ซึ่งนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ก็คาดหวังว่า โครงการนี้ต่อยอดการประกอบอาชีพให้กับประชาชน สร้างงาน สร้างรายได้ ช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงาน ให้มีทักษะความรู้ และพัฒนาต่อยอดอาชีพ ขยายผลสู่การรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนได้อย่างยั่งยืน